ตัวเด่นออร่าพุ่งเตะตา คอหวยแห่ขอเลขเด็ดเจ้าแม่ตะเคียน เห็นเลขชัดจัดหนักงวดนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง สาม เอ ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะบรรดาคอหวยนะคะ แห่ขอโชคขอลาภเจ้าแม่ตะเคียนทองนะคะ แล้วก็ถอดคำใบ้ปริศนาลุ้นเลขเด็ดนะคะ ที่วัดศรีอุทุมพรหรือวัดหลวงพ่อจ้อยนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองกรดอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะคะ มีชาวบ้านเดินทางไปกราบไหว้สรีระหลวงพ่อจ้อยนะคะ เกจิชื่อดังของวัดนะคะจำนวนมากเลยนะคะ แล้วก็ได้เดินทางไปขอโชคขอลาภกับต้นตะเคียนด้วยนะคะ หลังจากกราบไหว้หลวงพ่อจ้อยเสร็จนะคะ ชาวบ้านบางคนก็เดินทางมาจากหลายพื้นที่นะคะ เพื่อมากราบขอโชคต้นตะเคียนแม่ศรีมณีทองที่โด่งดังให้หวยแม่นเป๊ะทุกงวดนะคะ ชาวบ้านก็เลยมาขอโชคขอลาภนะคะ ไหว้พระเสร็จก็มาขอหวยต่อนะคะ หลังจากทราบว่าตะเคียนที่นี่ให้หวยแม่นนะคะ เป๊ะทุกงวดนะคะ โดยชาวบ้านบางคนนะคะ บอกว่ามาที่วัดแห่งนี้เป็นครั้งแรกนะคะ โดยตั้งใจมากราบไหว้แม่ศรีมณีทองโดยเฉพาะนะคะ หลังจากทราบข่าวว่าให้เลขเด็ดทุกงวดนะคะ โดยงวดนี้นะคะ ได้มากราบไหว้อย่างใกล้ชิดนะคะ ไม่ลืมที่จะตีเลขเด็ดจากคำใบ้ปริศนาที่มีแขวนไว้ให้ทุกงวดเลยนะคะ ที่ลำต้นตะเคียนนะคะ โดยงวดนี้นะคะ มีกระดาษมาแปะแล้วก็มีคำใบ้มาเรียบร้อยนะคะ นั่นก็คือหงส์กับเต่าเจ็ดตัวขึ้นบนปลาสามตัวลงล่างนะคะ หงส์กับเต่าเจ็ดตัวขึ้นบนปลาสามตัวลงล่างนะคะ แล้วก็มีตัวเลขที่ปรากฏอยู่บนกระดาษนะคะ นี่เลยนะคะ คล้ายๆกับเลขเจ็ดสี่ห้าแล้วก็ศูนย์นะคะ เจ็ดสี่ห้าศูนย์นะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือสามศูนย์แปดนะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่เลยนะคะ ก็ขอให้ได้ขอให้โดนกันนะคะ แม่แม่ตะเคียนศรีมณีทอง แม่นเป๊ะจนใครๆก็อยากมาพิสูจน์ความแม่นนะคะ งวดนี้นะคะคำใบ้คือหงส์กับเต่าเจ็ดตัวขึ้นบน ปลาสามตัวลงล่างนะคะ แล้วก็เลขบนกระดาษมองคล้ายๆเลขเจ็ดเลขสี่เลขห้าเลขศูนย์นะคะ และก็เลขสามศูนย์แปดนะคะ ก็ขอให้ได้ขอให้โดนกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ